สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับ isoon Channel นะครับผมเก็บตกวันนี้นะครับ หลังจากที่ตลาดช่วงมกราเนี่ยไม่ค่อยมีการขยับเขยื้อน big name เลยนะครับ แต่ก็ที่มีที่ผ่านมาก็ลูก้าดีนกับฟิลิเป้กูตินโญ่ใช่ไหมครับ ที่ย้ายไปแอสตันวิลล่านะครับ นั่นน่าจะเป็นนักเตะชื่อดังสุดละที่ย้ายทีมในช่วงตลาดมกรานะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับมีอีกหนึ่งดีลเกิดขึ้นนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง isoon ด้วยนะครับ หลังจากโชว์ฟอร์มต่อเนื่องแล้วก็โชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ ต่อจากฤดูกาลที่แล้วนะครับทำให้ตอนนี้ Dusan Vlahovic นะครับเป็นนักเตะกองหน้าที่น่าจะเนื้อหอมที่สุดคนหนึ่งในยุโรปเลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้นำเป็นดาวซัลโวเกาโชร่วมกับชิโร อิมโมบิเล่ที่ 17 ประตูด้วยกันนะครับ แล้วก็เป็นที่หมายตาหมายใจของหลายสโมสรนะครับ ทั้ง Arsenal และท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับ แต่ว่าเจ้าตัวก็แสดงเจตนารมณ์ชัดเจนอยู่แล้วนะครับ ว่าอยากย้ายมาเล่นให้กับทีม Juventus นะครับ และแล้วในที่สุดนะครับ Juventus กับฟิออเรนติน่าก็สามารถเจรจาตกลงค่าตัว Dusan Vlahovic ได้สำเร็จนะครับ ที่ค่าตัว 67 ล้านยูโรนะครับ บวกกับโบนัสนะครับทำให้ Dusan Vlahovic นะครับกลายเป็นนักเตะของ Juventus เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ค่าเหนื่อยตกราวๆ 7 ล้านยูโรต่อปีนะครับ ซึ่งก็ตามรอยรุ่นพี่ฟิออเรนติน่านะครับ อย่างเฟเดริโกเคียซ่านะครับ เฟเดริโกแบร์นาเดสกี้ ฮวนกวาดาโด แล้วก็จอร์โจเคลินีนะครับที่ข้ามฟากจากฟิออมาสู่ Juventus นะครับ หรือย้อนไปก่อนหน้านั้นก็มีโรแบร์โตบาโจนะครับที่ทำให้แฟนฟิออเรนติน่าเดือดดาลกับ Juventus เหลือเกินนะครับ ซึ่งฟิออเรนติน่ากับ Dusan Vlahovic เนี่ยถือว่า Dusan เนี่ยเป็นส่วนสำคัญของสโมสรมากเลยครับที่ทำให้ปีนี้ฤดูกาลนี้ครับฟิออเรนติน่าโชว์ผลงานยอดเยี่ยมนะครับอยู่อันดับที่ 7 ของตารางเกาโชเซเรียอานะครับมีลุ้นไปเล่นฟุตบอลยุโรปในรอบหลายๆปีเลยนะครับแถมประตูที่ฟิออเรนติน่ายิงได้ทั้งหมด 41 ประตูเนี่ยเกือบครึ่งเป็นของ Dusan Vlahovic นะครับที่ยิงไป 17 ประตูนะครับซึ่งทางฟิออเรนติน่าก็มีการซื้อกองหน้ามาเตรียม standby ไว้แล้วนะครับนั่นก็คือคริสตอฟเปียเทคนั่นเองนะครับโดยการยืมตัวพร้อมออปชั่นซื้อขาดจากแฮร์ธ่าเบอร์ลินครับโดย Dusan Vlahovic นะครับย้ายจากปาร์ติซานเบลเกรดนะครับมาร่วมทีมฟิออเรนติน่าตั้งแต่ปี 2018 นะครับเมื่อตอนอายุ 18 ปีนะครับแรกเริ่มก็ยังโชว์ผลงานได้ไม่ค่อยเข้าตาเท่าไหร่นะครับจนกระทั่งพัฒนาตัวเองมานะครับเป็นกำลังสำคัญของฟิออเรนติน่านะครับโดย Vlahovic เนี่ยมีทักษะการเล่นบอลด้วยเท้าที่ยอดเยี่ยมนะแม้ว่าจะมีรูปร่างที่ค่อนข้างจะสูงใหญ่นะครับถึง 190 เซนติเมตรแต่ก็ทักษะการเล่นบอลด้วยเท้าดีมากนะครับจนได้สมญาว่าซลาตันอิบราฮิโมวิชแห่งเซอร์เบียซึ่งการเข้ามาของ Dusan Vlahovic นะครับมีผลกระทบต่ออัลวาโรโมราต้าโดยตรงเลยนะเพราะทั้งคู่เล่นตำแหน่งเดียวกันนะครับแล้วก็โมราต้าก็มีข่าวว่าบาร์เซโลนากำลังให้ความสนใจนะครับอย่างรุนแรงและก็มีข่าวว่า Dusan Vlahovic นะครับจะได้รับเบอร์ 9 แทนที่ของอัลวาโรโมราต้าอีกด้วยนะครับเราก็ต้องมาดูนะครับว่าการเดินทาง ครั้งใหม่ของ Dusan Vlahovic ในสีเสื้อม้าลายจะพาม้าลาย Juventus กลับมาสู่ความยิ่งใหญ่ได้อีกครั้งหรือไม่นะครับแล้วก็เจ้าตัวยังจะรักษาฟอร์มเก่งแบบนี้ต่อไปได้หรือเปล่านะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับ
Fight!